เฮ้ยวิ่งแล้ว กิ๊ก ไอ้เฮียมายัง มันเข้ามาแล้วปิดประตูแล้วปิดประตูหาพ่อมึงเหรอไอ้สัส เฮียแล้วไง เฮียมึงตามกูมาดิไอ้สัส เฮียหกอยู่ไหนหก อือ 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 อือไอ้สัตว์เป็นแม็กกระสุนหมด เอ้ยโดนตีเลย เฮียเอ้ยวิ่งแล้ว เฮียแล้วไง เฮียแล้วไง ตามมาไอ้สัตว์ตามมา เอออย่าแดกูอย่าแดกู เฮียแล้วไง กดเลยชาวว่าไอ้สัตว์กดดิ แก๊กแก๊กเชียร์แล้วไง เฮียกดดีสัตว์ ไอ้เฮียโดนแดกอีกแล้ว มึงจะฆ่ากูเหรอชาวา เอาไอ้สัตว์มึงฆ่ากูทำไมเออตายเลยเฮียเออ อะ มึงเปิดไฟฆ่ากู fuck you มึงฆ่ากูทำไม มึงฆ่ากู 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 กูจะฆ่าพ่อมึง สัตว์ไม่เป็นไร เล่นใหม่ได้เราต้องชนะเฮียเริ่มตรงไหนเนี่ย แม่งเกรียนไอ้เฮีย อ๋อตอนได้กุญแจ โอเค แม่งไอ้เหี้ยกูจะฆ่าพ่อมึง อยู่ดีปิดไอ้เหี้ยกูก็ออกไม่ได้ดิไอ้สัตว์ ปิดอย่างนั้นกูก็ตายดิ เดี๋ยวมึงต้องออกมาเดี๋ยวกูกดหกก่อน ลูกซองลูกซอง เอ้ยระเบิดอยู่ไหนวะ ถือระเบิดไว้ก่อนดีกว่า โอเค ระเบิดไว้ก่อน โอเค ถึงตรงนี้นะฮะก็มีฉากเราก็จะหนี โฟแบกเฮียกูก็วิ่งแล้วไม่ต้องตามกูมาไม่ต้องตามกูมา ลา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  ไม่ต้องตามกูมา เฮีย มาไอสัตว์ ป้าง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  แอดปิดประตูหาพ่อมึงเหรอ จะผ่านไหมเนี่ยเฮียเอ้ย ไม่ไอสัตว์ อ้าวไอ้เฮียออกไม่ได้ เชี่ยแล้วฆ่าตัวเองอีกแล้วกูเออ โอ้ทำไมกูปัญญาอ่อนอย่างนี้วะเนี่ยอยู่ดีก็ คิสตาย ไอ้เฮียมาเล่นคนเดียวอ่ะมันไม่ถนัดว่ะ ทำไมเอาไม่ ไม่เอาไม่ เอาให้ผ่านเอาให้ผ่าน <laughs> พอละไม่ต้องเก็บแล้วกระสงกระสุน อืม โอเควิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยมาผ่านยากอย่างงี้ มันเล่นคนเดียวอ่ะ สัตว์เอาระเบิดไปแดก ระเบิดไปแดกไป แล้ววิ่ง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  นี่เจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกู เฮีย เอ้ย นี่ไงสัตว์ บูมระเบิดเกิดเป็นโกโก้ครัน ไอสัตว์ยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมัน เฮียแล้วไง พ่องตาย ไม่ไอสัตว์ตามกูมา พ่องตายแดกกูทำไม
I'm turning it on. Watch out.
อ่า ร้อนแรงร้อนแรงไฟไหม้ไปเลย เยี่ยมมาก แก๊กแก๊กชึกชึก อ๋อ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  ตายยังโอ้ตายแล้วเย่หลังจากตายมาสองตัวนะฮะ <laughs> สุดแล้วก็ฆ่ามันได้แล้ว อ่าเปิดประตูเลยไง โถกาก โถจิ๊บจิ๊บเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บเห็นไหมล่ะ
We need to report this to H Q.
เห็นไหมล่ะจิ๊บจิ๊บจริงๆไงเกือบตาย
Take this!
Thank you teacher โอเค use นะฉีดเพิ่มพลังฉีดเพิ่มพลัง ฉันขออันนี้
Take this!
ฉันขออันนี้ด้วย
Use this!
Give me the grenade และนายจะเธอก็กระสุนไป
I owe you one.
เยี่ยม เยี่ยมเลย เย่เยี่ยมเลย ตรงนี้ก็มีเลือดนี่นะ เยี่ยม แป้ง เยี่ยม แป้งเงินเงิน เงินเยี่ยมก็จะผ่านในสัตว์ด่านนี้แม่ง แม่งไม่ยากหรอกไอ้เหี้ยเราเล่น เอ ไอ อ่ะเราเล่นกับ เอ ไอ เนาะ ฮะผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าผมเล่นกับ เอ ไอ ผมไม่ได้เล่นกับคนนะฮะ โอเคมา เปิดประตูปุ๊บปุ๊บ เยี่ยม ถีบ วิ่ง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 เข้าไปให้มันหลุดโลก เฮ้ย อะไรอะ โถกระสุน เก็บไปเลย เก็บไปเลย
Okay.
เก็บไปเลย เก็บไป
Okay.
<laughs> ให้แม่งเก็บอย่างเดียว นี่ตายตายกระทืบกระทืบยิงหัวมึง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  แก๊กงา เปิดประตู ขึ้นบนเยี่ยมไปเลย แอดขึ้นบนไปแล้ว Now loading Umbrella begin เอ่อ Umbrella นะบริษัท Umbrella Umbrella ไม่ใช่ล่มนะบริษัทนะฮะ Raccoon City นะฮะ อ่าที่ในหนังภาคสองนะฮะที่เกิดขึ้นใน Raccoon City นะออกมานะฮะออกมาแล้วก็เป็นฉากโชว์ความล็อกนะฮะเฮ้ย มีใครอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้มีกล้องวงจรปิดนะฮะไม่ปิดนะนี่คือกล้องวงจรเปิดนะฮะถ้าเป็นกล้องวงจรปิดมันก็มองไม่เห็นแล้วฮะเพราะมันปิดอยู่ อ่าเล่นมุก <laughs> Let's go นี่รถกระบะแล้วก็อ้าวนึกว่ารถนึกว่ารถกระบะ เฮ้ยนั่นจมูกเขาเป็นอะไรเฮ้ย อะไร
Got it.
ฉันฉันเห็นแล้วฉันได้แล้ว เปิดประตูก่อน
What was that thing?
<coughs> มันคืออะไรเหรอ
P O W that scumbag Irving left behind to set us up.
มันคือเกมมาริโอเนโกะ
Considering what it did to Alpha Team,
ฉันชอบเล่นมากเลยนะ
I think we're lucky to still be breathing.
เดี๋ยวฉันจะเปิดเล่นก่อนแต่ฉันไม่ผ่านด่านแรก เลย
Oh, we could have gotten there sooner.
แม่ง กูตีนโอ้ฉันก็เลยไม่ผ่านกันแหละ
We had.
ช่างมัน <laughs> ปัญญาอ่อน โอเคฮะผ่านแล้วฮะ End the chapter two ได้ A นะฮะ โอเคนะไว้พบกันใหม่เกมไว้พบกันใหม่คราวหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม เย่เฮียได้เฮียอะไร โอเค บาย